สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ คราวที่แล้วที่เราเรียนเพ้นสีน้ำไปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมคะ คราวนี้เราจะมาเรียนการเพ้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคราวนี้ครูจะสอนเพ้นกระจกค่ะ คือเพ้นกระจกเนี่ยนะคะ ก็คือการที่เรานำสีหรือว่าพิมพ์สีลงไปบนกระจก หรือว่าแก้วที่มีความใส อย่างเช่นอันนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกระจกสีก็ได้ ซึ่งอุปกรณ์ก็หาได้ทั่วๆไปไม่ได้ยากอะไรนะคะ อย่างแรกก็คือสีที่เราจะใช้เดินเส้นนั้นก็คืออาจจะเป็นสีทองหรือว่าสีเงิน แต่ว่าในที่นี้ครูจะใช้สีทองนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสีอะคริลิก แล้วก็ครูซื้อมาแบบที่มีหัวบีบ ซึ่งนักเรียนก็สามารถใช้แบบนี้หรือว่าใช้เป็นขวดก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะคะ ต่อมาก็คือสี สีที่ใช้สำหรับเพ้นท์นะคะ ซึ่งสีเนี้ยจะต้องเมื่อแห้งแล้วจะต้องมีความใสวาวนะคะ โดนน้ำแล้วก็ไม่ละลาย ขวดอาจจะเป็นขวดที่เหลือใช้อย่างเช่นขวดยา เป็นขวดแก้วใสๆ หรือไม่ก็ขวดสวยๆที่นักเรียนหามาก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีพู่กันมีหลายขนาดแล้วแต่ความชอบของเรา หรือว่ารูปที่เราจะวาดว่ามันใหญ่หรือเล็กยังไง แล้วก็มีกระดาษสำหรับลอกลายลงไป หรือว่านักเรียนจะวาดลายลงไปเองก็ได้นะคะ เอาล่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
วิธีการทำนะคะก็คือเราจะเริ่มจากการที่วาดลายลงไปก่อน อ่า
Everything you do, it sends me higher than the moon. With every twinkle in your eye, you strike a match that lights my heart on fire. When you're near, I hide my blushing face and trip on my shoe.
จากนั้นเราก็ตัดกระดาษนะคะ ให้เท่ากับแบบของเรา แล้วก็ใช้สกอตเทปยึดเอาไว้ไม่ให้แบบเคลื่อนถ้านักเรียนต้องการจะเพ้นท์ลงไปในขวดนะคะ ก็สามารถเอาแบบใส่ลงไปในขวด แล้วก็ยึดเอาไว้ แต่ว่าครูจะสาธิตให้ดูจะได้เห็นชัดๆ ก็จะเป็นใช้แผ่นกระจกหรือ ต่อไปเราก็จะเริ่มเพ้นท์กันนะคะ ขั้นแรกเราก็จะใช้สีทองในการเดินเส้น
เวลาเดินเส้นเราต้องระวัง ให้เส้นต่อเนื่องแล้วก็ให้เส้นมีความ หนาเพื่อที่จะสามารถ กักสี ของ สีเพ้นท์กระจกเอาไว้ให้ได้นะคะ
Places. Grace just isn't my forte, but it brings me to my knees when you say, hello, how are you, my darling? Today I fall into a pile on the floor. Puppy love is hard to ignore when every little thing you do, I do adore. We're as different as can be. I've noticed you're remarkably relaxed and I'm overly uptight. We balance out each other.
พอเส้นร่างที่เราร่างไว้แห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเพ้นท์กันค่ะ โดยเริ่มจาก หยดสีลงไปนะคะ นักเรียนต้องระวังอย่าให้มีฟองอากาศ ถ้ามันมีฟองอากาศเราก็อาจจะใช้
Nicely. You wear sandals in the snow in mid-July. I still feel cold. We're opposites in every way, but I can't resist it when you say, hello, how are you, my darling? Today I fall into a pile on the floor. Puppy love is hard to ignore when every little thing you do, I do adore. Finding words I mutter, tongue-tied, twisted, foot in mouth, I start to stutter. Ha, ha, heaven help me, hello, how are you, my darling? Today I fall into a pile on the floor. Puppy love is hard to ignore when every little thing you do, I do
พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ
adore.
เราก็ค่อยๆแกะแบบออก แล้วก็รอจนกว่าที่เราเพ้นไว้จะแห้งนะคะ ระหว่างนี้เราอาจจะเช็คสีดูว่าเท่ากันหรือเปล่า ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปด้วยได้ พอเราเพ้นเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็รอจนกว่าจะแห้ง ซึ่งถ้าอันนี้ครูมีตัวอย่างที่ครูเพ้นบนขวดนะคะ พอแห้งแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้านักเรียนมีไอเดียหรือว่าลายที่คิดไว้นอกจากนี้ เราก็อาจจะเพ้นเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ บนขวด ขวดที่มีสี เป็นแก้วสี จะเพ้นไปแบบนี้ ก็การเพ้นกระจกนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกสมาธิ แล้วก็ฝึกการลากเส้นให้ตรงนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถลบได้ แล้วก็ฝึกการใช้อุปกรณ์ อย่างเช่นอุปกรณ์สีในการเพ้นเนี่ยเป็นอุปกรณ์ใหม่ๆ ซึ่งเราอาจจะไม่ใช้บ่อยๆ ค่ะ ก็ยังไงสุดท้ายแล้วนักเรียนก็อย่าลืมส่งใบงานที่ครูให้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปส่งงานที่ทำเสร็จแล้วในสัปดาห์หน้าที่บล็อกของครูด้วยค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Every little thing, ba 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 ba, every little thing, ba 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 ba, every little thing you do, I do adore.